เอาอีกปะล่ะอย่าไปปั่นให้
<laughs> สุดอะ ความจริงไม่ได้ชอบกะทิเยอะนะอันเนี้ย
ก็ทุกทีเขาใส่สองกระบวยครึ่งนี่ใส่มาให้แค่สองนะพอรู้ ไม่ถึงดีด้วย กระบวยครึ่ง
ชอบอัน
มันต้อง balance กันไง อย่า
อื้อหือ อยู่กอง เขาเรียกแล้วนะ เตรียมตัวนะ อร่อยมากค่ะทุกคน
เอ้นี่ไหนนะเดี๋ยวก่อน
อื้อหือ กินแบบหิวโหยไปเลย
เหมือนไม่ได้กินอะไรมาเลยอะเนาะ เออยู่ไหนนะ
อืม
ใบบัวใบบุญนะ หวานหวาน ขอบคุณ
ก็ไปนั่งตรงนี้ดิ
โอเค
นั่งหลบแดด ใต้ร่มอ่ะ อือหือ มันอร่อยมากทุกคน เมื่อกี้หนูไม่ชอบกินลูกเกดนะ บอกไอ้ลูกชิด
ลูกชิด อันนี้ส่งให้ยังนะจ๊ะหนูขอเลขแท็กหน่อยจ้ะ ของพี่อู๋ เอ๊ะ อันนี้คืออะไรอะ ปลาร้าบองอะ
ใช่ อร่อย เรานั่งกินใต้ร่มนะคะ <coughs> เพราะว่าแดดมันมา
แต่อุ๊ย
<laughs>
ใต้ลมจริงๆค่ะ โอ้ เอาบทให้หน่อยไฟ ใบบัวใบบรุน
อืม อืม เอาแค่นี้เตรียมไปนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ของตัวเองถ้าไม่จำเป็นเอาไว้ข้างล่างได้ไหม
ไม่ได้เนี่ยมันจะได้นี่หยิบง่ายๆค่ะ
เผื่อมีคนอื่นมานั่งหน่อย
มันอยู่แค่มุมเดียวเองหนูเอ้ยอีกนิดเดียวก็ร่วงแล้วนะไม่น่าจะเกะกะนะ
แต่ถ้าได้จะได้
อืมโดนขา
ถ้าอยู่ได้ไม่มีการ
ฆ่าเชื้อโรคไง
เข้าถ้วยด้วย
ไม่ชน
อือหืออร่อยอ่ะ
ปฏิเสธ แล้วก็ไม่รู้ที่จะกลับไปประเทศเลย ความจองหองในตัวเยอะเพราะว่าเวลาเกลียดอะไรเกลียดอะไร
อืม
ตั้งแต่สิบแปดสิบเก้า
ไม่อย่าอย่าเฮ้ยหายไปไหนอันนึงเอออยู่นี่อยู่นี่
อะไร โวยวาย
กูก่อนแหละเดี๋ยวของเขาหาย
ลุกก่อนลุกก่อน
อยู่ค่ะ เจ็ดที่แปด หวาน หวานนี่ตัก
อืม โอ้โหเขียนไม่เป็น
แม่วางไฟแป๊บหนึ่ง
ส่องตลอด
ชอบอ่ะชอบกันเหมือน
ส่องตลอด
อะไรนะ
บอกว่าจัดไปแป๊บหนึ่งเอาแม่เลย
อืม ได้
ใครไม่เอาไม่รู้แหละบังคับให้เอา
เอาอย่างเดียวเอา
ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ
เออเออเออ
เออ
ขอวันละยี่สิบห้าคิวได้ไหมคะ
เออ
จะได้ปิดเร็วๆ
นะจ๊ะ
เอาไปไหนอะ
โอ
เอา
ไป้ไหน
ย
เดินหนีเลยอะ
อะ
อะไรอะแม่
บางทีเราก็ปล่อยให้มัน deadline ไปบ้าง
<laughs> แม่หายเลยอะเจอคำถามนี้
แก้วแม่สวยเนาะ
สีเขียวเหรอ
ใช่เออโหยกล่มเลยถึงก็ยกล่มเลยหวาน บอกแก้ว
เบี่ยงมาทางนี้ยังจะลบลบ
<laughs> ถาม
จริงๆมันไม่ต้องรอให้ deadline ก็ได้นะ
เออ
เอ้ย
ไม่ได้ยินก็ไม่ได้แล้วแหละโอ้โหสักขนาด
แม่แม่กล่องน้ำก็เล่นด้วยนะเห็นนะ
พี่หวานไลฟ์สดทีไรโฆษณาเข้า
จริงเหรอ
เออแบบเข้า เลย
อืม เดี๋ยวหวานๆจะแพนกล้องไปให้ดูนักร้องสาวในอ้อมแขนนะคะแกนั่งชุมชนให้ค่ะ อืม
อืม
แอบหลบอยู่ในโอ่งเอ้ยไม่ใช่ในร่ม โฆษณาเข้าเลยขอบคุณค่ะ อืม
ขอบคุณทุกคนที่ไม่ข้ามโฆษณา
ขอบคุณทุกคนที่ไม่ข้ามโฆษณาหวานๆนะคะ เนี
เน่ี่ย
ย
มีหลายหวานเลยหาย เขาเรียกหวานเขาเรียกหวานไม่ได้เรียกแก
เรียกแล้วนะคะ ลุกเลยนะคะ ลุกรอศิลปินเลย เดี๋ยวไปซับหน้าไง
อ๋อค่ะ
ขโมยไปตรงนู้นไง พูดเบาๆก็เจ็บ
ร่มเอาพัดลมเอาตัวไหน หยิบย่างก่อน
ก็ลงมาตัวนี้
คุณนก
เล็กปะแม่ตัวใหญ่มันร้อน
แสงดาวพาลูกมาสมัครเป็นนางไหนะจ๊ะ
ยายตัวใหญ่อยู่ไหนหนูเอาไปสองสองตัวเลยเดี๋ยวเดินไปด้วย
ไหว้คุณนกสิลูก
อยู่ตรงนั้นแหละค่ะเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาเอง
หยิบเลย เขาเรียกแล้ว
ฝากลูกด้วยนะจ๊ะ แสงดาวฝากลูกด้วยนะจ๊ะ
ใต้แมสอ่ะ
จ้ะ
ไม่เห็นแล้ว
พวกเราอ่ะ
<chuckles>
เคยเป็นนักแสดงของวง
เกลียด
มีทั้งความสามารถ มีทั้งประสบการณ์
ตัวใหญ่
กำลังส่องอยู่ไง
ต้องช่วยคุณนกได้เยอะแน่เลยค่ะ
อืม
แสงดาวอ่ะเคยเป็นถึงนักร้องในวง
อร่อยมาก ๆ
ส่วนปากกาสกาวเดือนปากกาดาว
ปากกา
ส่วนสกาวเดือนอ่ะ เคยเป็นนางรำ พวกเราอ่ะ
เฮ้ยใครเปิดไว้เนี่ย
มีความสามารถหลายอย่าง
เฮ้ย
เปิดไว้แต่เมื่อไหร่เนี่ย
ให้เราสอนนางรำก็ได้นะจ๊ะ
ก็เจ้าตัวไง
นี่เจ้าตัวไหนอะ
พังเหรอ?
ตำแหน่งอะไรก็ได้จ้ะ
มีคนเปิดเบอร์หนึ่งไว้จ้ะฮัลโหล
ขอแค่ได้ช่วยคุณนก
<chuckles>
ผี
แล้วก็อยู่ใกล้ๆลูก แสงดาว ลากกระเป๋าปุ๊บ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 มองหาความหลบ
จะเลอะเปื้อนตรงไหนก็ได้แต่ไม่ใช่ตรงนี้ค่ะ
ไปเก็บ อิ่ม อิ่มมาก
พร้อมค่ะ เฮ้ย
<coughs> ไฮ อึบ
ไม่กินไอติมกันเหรอ
ไม่จ้ะแม่ ไม่ชอบ
ไม่ชอบใช่ไหม
หลบแดดอยู่
แป๊บนึงนะคะ
<laughs> พอหันมาแล้วชอบเป็นอย่างงี้ตลอดเลย อื้อฮือ วันนี้ชื่นใจมาก ถึงร้อนเราก็สู้นะคะ เพราะว่าเราแบบ มีของเย็นเนาะ แม่กระเป๋าแม่ได้ผลอยู่นะเนี่ยดูดิ
เอออีอีตัวสูงน่ะน่าใช้
ตัวสูงมันจะไอ้นี่ เอาไว้รถสูงก่อน
ไม่แต่มันควรจะไปซื้อไว้นะ เพราะว่ามันเก่า
ไปซื้อมาแล้วอีกอันหนึ่ง
มันจะเก่าเร็วเพราะเราวางแบบนี้เห็นป่ะมันสกปรกอ่ะ
อืม
คือจริงๆอ่ะ มันไม่ควรจะถูกวางแบบเนี้ย เพราะกระเป๋ามันเป็นกระเป๋าผ้า แต่ประเด็นคือ
มันไม่เอื้ออำนวยหลายอย่าง
เออ อืมมันหลายอย่าง ไม่งั้นหนูก็ต้องพกเอ่อผ้าอันนึงที่มันพับง่ายๆเหมือนเหมือนผ้าไอ้นั่นอ่ะไอ้ผ้า
ผ้า
ใครเช็ดตัว
แอลกอฮอล์
รอง
เช็ดผม
เออใช่ แล้วก็ อย่างเงี้ย
คือการเก็บรักษากระเป๋านั่นเอง
หิวเราก็นอน
บทอะ เอาอัน อันต่อ อ๋อ อันต่อไป โอ้โฮ
ยังหรอกอีกอันต่อไปอะยาว
พูดถึงพเนจรให้หน่อยเด้อ
โอ้โฮ
ก็บอกอยู่ <laughs> ว่าสกาวเดินนี่คือแบบอื
ปาก ปากสีชมพู
ม ปากก็ชมพูหวานฉ่ำ
โอ้โฮ แรงอะ
หิวเราก็นอน
อิ่มแล้วยังคะ
อิ่มแล้ว
โอเคค่ะเราจะได้วิ่ง
น้ำพร้อมค่ะหลีดพร้อม
หน้ายมไหมแม่ไม่ยม
เป็นไงมั่ง
เหลือปากไหม
ปากหมดเหลืออยู่นิดนึงแล้ว
อ่ะ หมดแล้วเหรอ
ปากต้องไปสู้น้ำหวานนั่นน่ะ
อืม
แม่ต้อมบอก บอก บอกลองนั่ง
ก็แป๊บนึง มันอยู่นู่น
ต้องไปหยิบให้ดิ
ขอเบาะรองนั่งหน่อยค่ะแม่
เออ แค่นั้นเองค่ะ
ไอ้ที่มันเผยแพร่ไม่ได้เพราะอะไรอ่ะดูให้แม่หน่อยเราคลิปมันเสือก
อ๋อ ไอ้นี่ไงตอนนี้เพจเพจเราเขียนไอ้นี่มัน
มันถูกลบไปแล้ว
หรอ แบตหมดใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะแต่แต่ว่าตอนตอนโหลดอ่ะโหลดสำเร็จนะ
หมวย
ดูแล้วเช็คแล้ว
หรอ
แต่เวลาตอนเผยแพร่มันชนอะไรสดเหรอหรือว่าอะไร
ไม่เกี่ยว อันนี้ตั้งค่าไว้ใช่ไหมจ๊ะ
ฮะ
ตั้งค่าไว้เฉยๆใช่ปะ
ไม่คือตอนทำอ่ะเราเห็นแล้วว่ามันสำเร็จแล้วตอนทำตั้งไว้อ่ะ
แล้วไปถึงอันนี้ตั้งค่าโพสต์ไว้ไว้ที่หลังใช่ปะ
ใช่ได้แค่ไม่กี่คลิปเองเลยก็เลยงงว่ามันเกิดจากอะไรอยากอยากรู้สาเหตุไงแล้วมันสามารถติดคืนได้ไหมหรือมันอะไรยังไงถ้าเคลียร์ดีแล้ว
เพราะว่าตอนที่แม่จะไปสมัคร
ว่าว่าว่า
ค่ะแม่
เออ เดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะคะ ทำงานก่อน